เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo Y52s โทรศัพท์มือถือ 5G ราคาเพียงแค่ 8,000 บาท กับชิปเซ็ต Dimensity 720 จับคู่กับ RAM 8 GB แบตเตอรี่ก็ใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์หน้าจอ refresh rate 90 Hz Samsung Galaxy S21 อาจจะไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องเหมือนกับ iPhone 12 หลังพบหลักฐานจากการตรวจสอบโดยทางการของบราซิล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีนะครับ มาที่ข่าวแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Vivo Y52 ที่มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ Vivo Y52 เป็นโทรศัพท์มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G ด้วย เป็นหนึ่งในตระกูล Y Series ของทาง vivo เขานะครับ ซึ่งในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยจะถอดแบบออกมาจากโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปในหลาย ๆ ส่วนของเขาเลย โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 720 ที่รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual Mode ทั้ง SA และ NSA ในเรื่องของ RAM ก็ให้มาเยอะถึง8 GB รอมหน่วยความจำในตัวเครื่อง 128 แถมยังรองรับ Multi Turbo 3.0 ด้วย ฟังก์ชัน Ultra Game Mode 9.0 ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ที่สามารถใช้งานได้ยาวนาน และรองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ Fast Charging อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo Y52s ก็คือหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 6.58 นิ้ว ทั้งยังมีค่า refresh rate 90 Hz ที่สามารถใช้งานลื่นไหลกว่าเดิม พร้อมกับค่า Touch Sampling Rate ให้มาถึง 180 Hz ด้วยกัน ช่วยให้การตอบสนองต่อการสัมผัสรวมถึงรองรับมาตรฐาน HDR10 ด้วยนะครับ มาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำในเรื่องของดีไซน์ของหน้าจอครับ และในเรื่องของกล้องหลังก็จัดกล้องมาที่ 2 ตัวด้วยกันเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล สเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo Y52s รุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของ GPU เป็น Mali G57 กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบ Android 10 เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง แต่ถ้าไม่สะดวกก็รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วยนะครับ USB Type C Bluetooth 5.1 โดยเจ้าตัว Vivo Y52s มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ได้แก่ Coral Sea Monet แล้วก็ Titanium Grey นะครับ โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,898 หยวนในประเทศจีน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,800 บาทครับ จัดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่ดีไซน์สวยงาม หวังว่าคงเอาเข้ามาขายในไทยนะครับรุ่นนี้ แต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ อันนี้เหมือนเป็นประเด็นเหมือนกันเนาะ ก่อนหน้านี้นะครับ Apple เนี่ยได้มีการออกมาประกาศแล้วว่า iPhone 12 ของเขาเนี่ยจะไม่มีแถมอะแดปเตอร์มาในกล่องนะครับ เนื่องจากเหตุผลในการรักโลกนะครับ Apple ตัดสินใจที่จะไม่แถมอะแดปเตอร์และหัวชาร์จของ iPhone 12 รวมถึงโทรศัพท์มือถือ iPhone รุ่นเก่าๆบางรุ่นด้วย จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในวงการนะครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าแบรนด์ใหญ่ทางฝั่ง Android อย่าง Samsung ก็อาจจะทำตามด้วยนะครับล่าสุดข่าวลือนี้เริ่มจะเป็นไปได้มากขึ้น เมื่อมีหลักฐานเพิ่มเติมจากทางบราซิล เพราะว่า Samsung Galaxy S21 Series จะไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องจริงๆ หลักฐานดังกล่าวมาจาก ANATEL นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านโทรคมนาคมของประเทศบราซิล หรือกสทช ในบ้านเรา ที่ได้ตรวจสอบและออกใบรับรองให้แก่แบตเตอรี่โมเดลหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy S21 Series พร้อมทั้งระบุว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะวางจำหน่ายโดยไม่มีอุปกรณ์การชาร์จแถมมาให้นะครับ และก็ได้มีการทดสอบร่วมกับอะแดปเตอร์ชาร์จ 2 รุ่น ได้แก่รหัส EPTA 800 แล้วก็ EPTA 800B กำลังไฟ 25 วัตต์ทั้งคู่ นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะวางขายโดยไม่มีหูฟังนะครับ อย่างไรก็ตามมีหูฟังรุ่นใหม่ 3 รุ่นนะครับใน 3 รหัสด้วยกัน ซึ่งถูกส่งเข้ามาทดสอบด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้ต้องมารอดูแล้วครับว่ากฎหมายของประเทศบราซิลจะบังคับให้โทรศัพท์มือถือทุกรุ่น ต้องแถมอะแดปเตอร์และสายชาร์จมาให้ในกล่องด้วยหรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยได้มีการออกกฎหมายบังคับใช้นะครับให้ Apple แถมอะแดปเตอร์มาใน iPhone 12 ทุกรุ่นด้วย ดังนั้นในกรณีของ Samsung Galaxy S21 Series ก็น่าจะต้องแถมอะแดปเตอร์มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าต้องการวางขายในประเทศบราซิลนะครับ นอกจาก Samsung แล้วเนี่ยแนวโน้มแบรนด์อื่นๆนะครับที่เป็นแบรนด์ใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่แถมอะแดปเตอร์มาในเช่นเดียวกันในช่วงปี 2021 โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ flagship หรือเรือธงนะครับ ก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะครับว่าอนาคตเนี่ยโทรศัพท์มือถือที่เป็น flagship หรือเรือธงในราคาที่สูงๆ ถ้าเราซื้อมาไม่มีแถมอะแดปเตอร์ไม่มีแถมสายชาร์จและหูฟังมาให้ในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่เนาะและเพื่อนมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสามารถเม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับต้องการให้แถมหรือไม่แถม และนี่ก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วก็นิวเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะตอนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย